สวัสดีครับทุกคน คนเหนื่อยเลยพ่อ <laughs> เกี่ยวน้ำพ่อเองหลังบ้านหรือดงม่วงอะไร ติดไป3 รอบ 4 รอบนะครับ นี่เปิดมือนี่ มือนี่ พี่ชายพ่อไม่อยู่ไป ด้านทางครับ เลยขับ <laughs> ดึง5451ครับ โอ้โหเหนื่อยกบลองม่วงมันไม่แห้งทุกคนฝนมันตกจังเลย ดูครับ เปิดแล้วก้องหู เนี่ย ประมาณนี้ ผมให้ได้ฉีดยาแล้วผมไม่ว่าง ว่านปุ้ยอย่างเดียวล้วงแล้ว ตอนนี้อากาศหนาวเริ่มมานะครับ แพงๆแล้วเอาที่เท่าที่ได้บอกลุงผม บอกเขาแกเอาเท่าที่ได้ <laughs> เหนื่อยแล้ว โดนนั่นน่ะ3 ไร่ครับพอดีเป๊ะๆ เดี๋ยวงวดหน้าเขาว่ากันใหม่จะเกี่ยวรอบนี้ก็ไม่ทำนะครับ เหนื่อยจริง แปลงหญ้าพ่อกระท่วมไปแล้ว น้ำครับท่วมไปต้องไร่แล้ว54เหมือนกันนาดำ เนี่ย <laughs> ลุ่มนี้ลุ่มหนูลุ่มแรกครับข้างหน้านู้นลุ่มแรกแล้วก็นี่ลุ่มต้อง นู่น ลุ่มหนึ่ง อันนี้สเตอร์28ครับไม่เท่าไหร่27 27เตอร์ล่าง27 ฟัน อันนู้นนะ30ครับแรงหน่อย กำลังดึงมันดีครับ เหนียวด้วยทุกคน โหยังกับข้อแตวเลยนี่ ตายแล้วผมดันตายเลยนี่ จะปล่อยให้มันแห้งครับทุกคน เนี่ยจะเยียบยุบยับยุบยับเลย วันนี้ก็6 ทุ่มผมก็ซ้อมเรื่อยครับ <laughs> เดี๋ยวผมมาทาให้ดูทีหลัง เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ครับหม้อน้ำใช้ไม่ได้แล้วนี่แบบนี้ลุ่มหนึ่ง 5451ครับ ได้วันนี้99 วัน วันปุ้ยกี่ลูกวะ3 ลูก ที่ยาไม่เท่าไหร่ครับไม่ค่อยมีเวลาดู จะถอยจะล่นนิก <laughs> เราต้องเทียบพอครับ ไม่นั่นอยู่แล้วมันลงไม่ได้ครับลงเกี่ยวได้ถือว่าสุดยอดนะครับทุกคน นิดหน่อยไม่เป็นไรปล่อยมันให้นกกินมั่ง แบ่งกันไป รองเท้าผมอยู่ข้างบนรถนี่แหละ เนี่ยริมลกทั้งนั้นเลยโอ้ ไม่แห้ง เนี่ยมันล้มหมด เอาไม่ได้เลย กำลังช่วยๆเลยข้าว เท้ามันจะเยอะมันจะโห่แล้ววะ เท้าดีซะด้วยทุกคน เท้าดีแค่ไหนถ้าลงเกี่ยวไม่ได้ก็จบครับ เท้าที่ไหว รถมันลงไม่ได้ครับติดตายเลยเรา ดีนะว่าดึงขึ้นนะทุกคนเขาว่าไม่โคเราเสียไล่นับเลย เอาไล่พันเหมือนกันเลย อ๋อข้างในป้อยมันเลย แม่มาจากข้างในป้อยมันเลยดีกว่า <laughs> เย่เอาเท่าที่ได้ โอ้ลกจัดเลยวะ ทำยังกันนาปีเลยบ้านผมเลย ลกยังกะบ้า <laughs> ไปอ้อมนู่นครับตรงนู้นมันแข็งหน่อย ตอนนี้ก็เดี๋ยวลุงเขาก็เริ่มเช็ครถปลายนาปีแล้วครับ แถวลาวควันจังหวัดกาญ ไม่ถึงนู้นเดี๋ยวแถวนอกไกลต่อทางนู้นครับไปทางด้านไปทางตะกะโจไปนู่นแล้วขึ้นไปนู่นแหละทางลาวควันนู้นแหละ แล้วก็แถวนองยาใส่หน่อย ไม่ได้ไปสระบุรีครับมันขับยากรถ ไล่ย่างครับ ดูใกล้ๆดีกว่า ก็ถ่ายคลิปเดียวไปเลยคลิปนี้ <laughs> ลงทุนไม่ถึงกี่พันแล้ว ไม่มีเวลาครับ ผม นี่ครับนี้ลุงหนึ่งลุงเข้ามาครับนี้ไงลุงน่าจะอยู่ตรงกลางไม่ติดแล้วนี่เห็นไหม มันไล่ลงเลย <laughs> ดีนะดึงขึ้นเนี่ย ดูครับ หายเลยปล่อยแห้งอย่างเดียวดีมันรวบครับดู เป็นฟอนๆเลย แต่ห้องลุงเอลนั้นก็ต้องเอาแมคโครอย่างเดียวครับติดไล่ล้อเหมือนกัน แปลงกบไม้นาบ้านผมนี่แหละ นี่ก็ลงไม่ได้เลยพวกมัน เดี๋ยวให้ลูกออสจัดการ ทีนี้ราคาข้าวเย้นะครับตอนนี้ราคาข้าวลงใหญ่เลย8,000ได้หรือเปล่าของผมเนี่ย มาลุ้นกัน ปกติ10,000ก็เอาให้รอดเลย <laughs> รถเลิศจออยู่ข้างนอกคนรู้นะเขาต้องมาดันทางนะ แข้งมั้งอ่อนมั้งครับไปที่หนาฝนตกมันนี่หยุดเลยบ้านพวกนี้ นี่หยุดไป2 วันมันจะมาอีกแล้วนี่ใช่ไหม นี่รูปเล็ก เสียงเงาๆยังไม่ให้ไม่สบายแล้วพวกมาเป็นคนถ่ายโดนทุกที ติดวัดไปเป็นคนถ่ายได้โดนทุกทีเลยโอ้ให้ยา คนอื่นเขาให้หมดเลย ทำงานไม่ได้หยุดด้วยเพราะพักผ่อนน้อยครับ วันนี้งานปั้นข้าวสารแต่ก็มีเหมือนกันนะวันนี้ นั่น ยุบ มันไม่แห้งไงตรงนี้แนวเนี้ยไม่แห้ง เพราะว่าเนี่ยเขาทำที่ขึ้นใหม่ตรงนี้ใกล้ๆหน่อย เขาทำที่ตรงนู้นไว้ไง ติดเกี้ยวไว้ลองเกี้ยว นี่ถ้าคันนี้ทำช่วงล่างใหม่โอ้โหเดี๋ยวนี้เข้าใต้สเตอร์ซ้ำไม่ซ้ำต้องครับ ใหญ่จัดเลยที่เขาท้ายๆลงกันนะ แรงมัน ลุยล่มดีครับ <laughs> ที่ผมดูในคลิปที่เขาไอ้นั่นกันนะเข้าท้ายลงให้ดู เดี๋ยวนี้20 30นี้ยังเล็กไปเลยครับทีนี้ 3 เมตร3ต้องแล้วทีนี้ เตอร์ล่าง อันนี้รอนำ18ถ้าคันนี้นู้นคันนี้เคฟ20มีธรรมะมุ้ยรอบๆเนี่ย <laughs> อ๋อแค่นี้ก็พอใจแล้วเอาข้างในก็พอแล้วนี่เดี๋ยวเสียบเอา ผมไม่อะไรมากมายครับคิดไปก็ปวดหัวมากกว่า ในนี้ต้องตรงๆไว้ครับ <laughs> นี่จะเรื่องปวดหัวทุกวันเนี่ย เก้าบ้างไม่บ้างโอ้ฝนมันไม่หมด นี่น้ำท่วมไปอันนึงพวกก็ใจเย็น ไม่ต้องไปคิดอะไรครับปล่อยไปเดี๋ยวมันก็แห้งเอง นะไล่นำรถเอาไหมครับแถวบ้านผม ได้อีกรอบนึง ดีว่าตีนร่องม่วงพวกมันใหญ่ไง ตรงนี้มันต้มไอ้น้ำดอกไม้ทางนั้นครับที่พ่อผมทำพูดไว้ ทำตั้งแต่รุ่นยาแล้วสมัยก่อนนู้น เมื่อก่อน ดงม่วงก็ได้เนี่ยตามแค่นี้แหละผมจำได้เด็กๆแต่พอพวกก็ไปขุดเท้าถนนนู้น กลัวน้ำท่วมครับ นี่ฝนตกน้ำยังท่วมเลยเนี่ยพ่อต้องวิ่งเข้าโซ่แล้วก็ไปออกบ้านลุงผมนู้นนะ ไม่ถ่ายแล้วเกี่ยวนาแล้วผมติดงานรถปั้นหน่อย ไม่ค่อยได้ขับด้วยช่วงนี้ เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ <laughs> เสียบเอา ให้ดี <laughs> ได้เจอช็อตเด็ดจะตายเลยเหนื่อยเกซากโต๊ะน้องผมไปแล้วด้วยไปดูหม้อน้ำครับเอาน้ำไปให้เขา หม้อน้ำปีเนียมทำไหม เนี่ยไปได้ ลอง โอ้ยไปที่เดิมนู้นนะ หาไม่ได้ เหยียบเลยไม่เป็นไรหรอก เหยียบขาวเลยไม่เป็นไรหรอก เหยียบได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา เกี่ยวได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ <laughs> เนี่ยลอง เท้ามันหนักเท้าเนี่ยเริ่มเยอะแล้วนั่นน่ะความเตี้ยเครื่องน่ะ ลอง คอยบอกลุงเขาหน่อย ลอง นี่ผมดึงกันเมื่อกี้เนี่ยโหดีตรงนี้ไม่จมนะ มาได้มาได้ได้ ลองอยู่นี่ ลอง นี่ลองอยู่นี่สั้นอยู่นี่ หนูปล่อยมันไม่เป็นไรเดี๋ยวคนนั้นเอา เพิ่มก็นี้แหละเอานี้แล้วเป็นข้าวปลูกได้ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ข้าวปลูกอันนี้แปลงนี้เลยเลือกนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวคนเกี่ยวเอา ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ติดอีกเหนื่อยเลย เอาไม่ใช่น้อยๆครับตรงเนี้ย ลงอีกน้อยหัวรถ เนี่ยตรงนี้ลึก โอ้ มันจะเต็มโห่แล้วมั้งนะนาค ไปทิ้งก้อนดีกว่ามั้ง